สวัสดีครับผมเก้ง Chornthaiboomerang นะครับ วันนี้ผมมารีวิวบูมเมอแรงนะครับ คุณณฐมนนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับผมเมื่อสักครู่ครับผมขว้างบูมเมอแรงครับ สามารถบินได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ผมอยากจะ มาสอนวิธีการขว้างที่ถูกต้องก่อนนะครับ เพราะว่า รับบูมเมอแรงไปนะครับ ถ้าขว้างผิดยังไงก็บินไม่ได้นะครับ อยู่ในมือผมนะครับขว้างแล้วบินได้นะครับ อยู่ในมือของคุณลูกค้าต้องฝึกนะครับ ถึงจะ ขว้างแล้วบินกลับมาได้นะครับผม วิธีขว้างที่ถูกต้องนะครับ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับคีบบูมเมอแรงลักษณะนี้นะครับหันด้านสีนะครับ เข้าตัวเรานะครับ ผมแล้วก็ ปรับให้บูมเมอแรงอยู่ลักษณะนี้นะครับ สะบัดบูมเมอแรงออกไปใช้หักข้อมือนะครับ สะบัดในกึ่ง 90 องศาถึง 45 องศานะครับ ไม่ถึงกับ 90 ก็ได้นะครับ ปรับลงมาหน่อยถึง 45 นะครับ ห้ามขว้างบูมเมอแรงลักษณะแนวนอนนะครับ แนวนี้ไม่ขว้างนะครับ หรือสะบัดไปแล้วบิดข้อมือก็ไม่ได้นะครับ เพราะถ้าปาบูมเมอแรงแบบนี้นะครับ เหมือนปาหินนะครับ บูมเมอแรงก็จะบินขึ้นสูงนะครับ แล้วก็ตก หรืออาจจะค้างหลังคาค้างต้นไม้ได้นะครับ ก็ไม่ควรขว้างเลยนะครับ ผมย้ำนะครับ ถ้าขว้างลักษณะนี้ยังไงบูมเมอแรงก็ไม่กลับมาแล้วก็ไม่บินด้วยนะครับ ผม ก็อาจจะอันตรายด้วยแล้วก็เราก็ต้องเสียเวลาเก็บนะครับดังนั้นควรหักข้อมือลง อย่างนี้นะครับ หักข้อมือลงนะครับ จะหักกึ่ง 90 องศาหรือ 45 ก็ได้นะครับ 45 แค่นี้นะครับ ไม่ใช่แนวนอนนะครับ 45 ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถ ทำให้มูแรงบิน แล้วก็พลิกตัวกลับมาหาเราได้นะครับ รับได้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ อยู่ที่ฝึกนะครับ แล้วพอฝึกจนชำนาญนะครับ รับได้ไม่ได้มีท่าให้เล่นอีกมากมายครับ ติดตามในช่อง YouTube ได้นะครับ เดี๋ยวจะลงลิงก์ YouTube ไว้ให้นะครับยังไงก่อนจบนะครับ อันนี้เป็น outdoor นะครับ ใช้พื้นที่กว้างนะครับ ประมาณ 20 เมตรได้นะครับ ก็ test เบาๆก่อนนะครับ อย่า test แรงนะครับ เพราะอาจจะบินกลับมาเนี่ยถ้าเรารับพลาดอาจจะมี บาดเจ็บได้นะครับ อาจจะมีเลือดได้นะครับ ก็เป็นข้อระวังถ้าติดต่อ ขัดข้องอะไรติดต่อ inbox มาสอบถามได้นะครับ ผมเก้ง Chornthaiboomerang Goodtime99Shop สนุกไม่รู้จบสวัสดีครับ